ถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบริชชนวันที่ออกมาพูดมาคุยกับน้องประชาชนที่วันนี้มีเสียงไหมครับใครเข้ามาในเฟซยังครับมีเสียงไหมฮะถ้ามีเสียงก็พูดต่อนะครับก็เป็นกรณีที่ออกมาพูดในเงื่อนไขและเงื่อนเวลาในกรณีการรวบรวมแลัทานของพนักงานตํารวจแน่นอนครับวันนี้หลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นหลายคนบอกว่าเงื่อนไขและเงื่อนเวลาในการรวบรวมหลักฐานนั้นมีระยะเวลาตามกฎหมายมีแน่นอนครับ ในเรื่องเวลา3เดือนนะหเดือน1ปีถ้าเป็นคดีอุชกันนะครับในกรณีมีการตายเกิดขึ้นนะก็มีระยะเวลาไหมก็ทำยุคความนะฮะทษครับคุณชนะชนะรน,นะครับมีมีเสียงไหมฮะมีเสียงนะฮะโอเคมีเสียงนะครับเมื่อกี้พอดีไลฟ์สดถ้าไปพูดถึงเรื่องกบกอกเนี่ยอาจจะโดนบล็อกโดยสัญญาณของออทางเฟ e บุ๊กก็ได้นะครับ มาพูดประเด็นว่าเงื่อนเวลาในการรวบรวมหลักฐานนั้นเป็นพิรุธหรือไม่อย่างไรประเด็นสำคัญคือการรวบรวมตํารวจนะรูปแบบทาตงตำรวจนั้นจะเป็นเวลา3 <c oughs> เดือน6 <c oughs> เดือนปีหนึ่งสองปีสามารถรวบรวมได้ไหมได้ถ้ามีการกระทําความผิดเกิดขึ้นมันเป็นหน้าที่ของเจ้หาหนี่ตํารวจ <c oughs> เขาเรียกว่าภายใตยอย้อายุความอายุความหมายว่า,าภายใต้นับแต่วันกระทําความผิดจะมีการกระโดดอายุความไว้ ความผิดไม่เกินหนึ่งเดือนอายุความเท่าไหร่ความผิดไม่เกินหนึ่งปีอายุความเท่าไหร่มไม่เกินสา,าม,ามปีมันจะมีบอกนะก็าจะไม่ผิดมาตราเก้าสองนะครับปอาญาดังนั้นการที่เหตุเกิดที่กรกกหลายคนออกมาแสดงความที่เห็นว่าเฮ้ยมันรวบรวมพยานหลักฐานเป็นปีไม่น่าเชื่อแล้วฟังได้คือเงื่อนเวลานะฮะในการรวบรวมหลักฐานนั้นมันไม่ได้กำหนดว่าต้องเสร็จสิ้นภายในสามเดือนหกเดือน,อนปีหนึ 1, ่งสองปีนะถ้าภายใต้อายุค,ความนะครับ เท่าไหร่ก็ได้คุณฟ้องของเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าหากรู้แน่ชัดว่าผู้ต้องหาคือใครก็ฟ้องได้ภายใต้ยุคความและการรวบรวมหลักฐานนั้นไม่จำเป็นต้องทําให้เสร็จสิ้นภายใน15วัน3เดือน6เดือนหรือปีหนึ่งไม่จาเป็นนะครับหลายคนออกมาตีว่ามันเป็นพิรุษในกรณีที่มีการตายเกิดขึ้นนะและก็รวบรวมหลักฐานช้าผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักและไม่ให้สาระสำคัญในคดี ถึงบอกว่าการรวบรวมเนี่ยมันจะช้าไป6เดือนปีหนึ่งและถึงออกหมายจับมันทําได้ไหมทําได้สาระสาคัญอยู่ที่ว่าหลักฐานพย,ยานต่างๆที่รวบรวมได้นั้นมันมีหลักฐานพอแก่การรับฟังว่าจําเลยหรือผู้ต้องหาได้กระทําความผิดม,มีสมควรรับฟังได้ว่าเป็นการกระทําความผิดทางอาญาถึงจะเป็นหลักฐานอันสําคัญนําไปสู่การออกหมายจับ วันน so you know ี้หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นโหนเกงการนะบอกว่าเนี่ยมันรับฟังไม่ได้หรอกคุณรู้ได้ยังไงว่าตํารวจเนี่ยเขาไม่ได้ส่งตรวจเส้นผมตั้งแต่นานแล้วนะคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ได้มีหลักฐานอื่นนะะดังนั้นสํานวนการสอบสวนของตํารวจนั้นเป็นความลับน้องประชานสดครับเป็นความทางราชการจะนํามาเปิดเผยไม่ได้แม้กระทั่งคําให้การของผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัยเนี่ยนั้นยังเป็นความลับนะฮะจะคัดได้ต่อเมื่อถูกฟ้องคดีต่อศาล พยานแต่ละคนไปให้การเนี่ยขอคัดไทยทําทให้การเองไม่ได้นะครับถือว่าเป็นความลับทางราชการคัดถ่ายไม่ได้ดังนั้นเงื่อนเวลาในการสืบสวนนะช่วงเวลาตั้งแต่เกิดเหตุวันที่11บอดนะครับจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนาเนี่ยถามว่าชาไหมหลายคนบอกว่ามันชามีหลายคดีนะครับ3ามปีห้าปีแปดปีก็มีเขาก็สืบสวนได้เขาก็ออกหมายจับมันขึ้นอยู่พยานหลักฐานมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ื่อนระยะเวลานะครับดังนั้นพี่น้องอย่าไปสงสัยเรื่องประเด็นว่าปล่อยเวลาเนื่นช้าอย่าลืมว่ามีการตายเกิดข,ขึ้นพี่น้องประชาชนครับคนทุกคนที่อยู่ในผื้นแผ่นดินประเทศไทยที่เป็นพลเมืองไทยนั้นถือว่าเป็นคนของรัฐแต่ยากดีมีจนก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่พลเมืองที่รัฐรับรองก็ถือว่าเป็นคนไทยทุกคนได้รับสิทธิ์การรับรองคุ้มครองถือว่าเป็นคนของรัฐอย่าไปทําร้ายร่างกาย มันตกเป็นตีไม่ได้เมื่อมีการตายเกิดขึ้นและเป็นการตายผิดธรรมชาติการตายมี2อ,อย่างของคนเรานะครับคือตายโดยธรรมชาติปกติธรรมชาติและการตายผิดธรรมชาติปกติธรรมชาติคืออะไรครับที่น้องประชาชนก็คือ,อกรณีแก่ตายหรือป่วยตายนะอยู่ดีป่วยเป็นมะเร็งตายอันนี้คือตายเป็นกรณีตายโดยธรรมชาติคือธรรมชาตินะครับในกรณีไหนครับในกรณีที่ นะถูกฆาตก,กรรมถูกแทงถูกฟันนะหรือเอาไปทิ้งไว้ให้ตายอย่างเงี้ยตายเป็นธรรมชาติเมื่อม,มีการตายเกิดขึ้นที่กกกอกนะฮะตํารวจสพตกบตูมซึ่งมีอำนาจสืบสวนในคดีนี้เขาสอบสวนในคดีนี้เขาก็ต้องสืบสวนสอบสวน,สวนเมื่อเป็นคดีดังนะเขาก็ตั้งคณะทํางานสอบสวนขึ้นมาระดับจังหวัดซึ่งมีพี่หยืนนะฮะตอนนั้นเป็นผู้บังคับการตํารวจผู้ทอจังหวัดผู้ดาหานคนตำร,รวจตีนะฮะกับคน ก็มีที่สอบสวนเขาก็สอบสืบสวนสืบสวนนะอน,นุแรกสืบสวนก่อนสืบสวนหาคนร้ายเพราะว่าไม่มีคนร้ายเห็นว่าน้องชมพู่เนี่ยตายเนี่ยเพราะสาเหตุใดดังนั้นเบื้องต้นเมื่อพบศพนะฮะเขาต้องให้ตำรวจซึ่งในท้องที่เนี่ยแจ้งไปยังนิติเวชนะครับหมอนิติเวศมาร่วมตรวจสอบนะบถ้ามาไม่ได้ก็มอบหมายให้หมอมามาตรวจสอบว่าศพนั้นเนะี่ย การตายเปธรรมชาติมีร่องรอยถูกอะไรครับถ่ายบนันทึกภาพไว้ถ่ายวีดีโอไว้มีร่องรอยในการทำร้ายร่างกายไหมของศพไหมมีบาดแผลไหมนะครับดูภายนอกก่อนแล้วมาตรวจสอบว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับที่เกิดเหตุนะั้นมีวัตถุพยาณอะไรบ้างอยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็ต้องรวบรวมนะครับถ่ายปงถ่ายภาพถ่ายวีดีโอนะรอยพิมพ์ด้วยมือในศพอะไรเขาหาหมดแล้วครับเขาต้องดูให้หมดเลยตรงเนี้ คือเขาดูแล้วเขาจะเป็นต้องบอกชาวบ้านในว่าพบรอยพิ์นู่นมืออยู่บนศพหรืออะไรต่างหากเขาไม่บอกหรอกครับมันเป็นความลับทางราชการถ้าไม่บอกผู้ต้องหามันก็ไว้ตัวหันตสิถูกไหมเขาก็รวบรวมนะฮะพยานหลักฐานนะเบื้องต้นนี่ก็มันไม้มีใครเห็นก็ดูที่ศพก่อนหาร่องรอยกันสียชีวิตภายนอกไม่มีอ่าก็ดูว่าบริเวณข้างเคียงมีอะไรบ้างเจอเสื้อผ้าเจอภายนอกเจอเส้นผมเจอเส้นผมถูกตัด อ้าวแน่นอนเอ๊ะทำไมต้องโดนโดนตัดผมน่ะโดนตัดเพราะอะไรใช่ไหมฮะเขาก็ต้องเอาเส้นผมเนี่ยที่ตัดโดนตัดนั้นไว้เก็บไว้เป็นหลักฐานเขาก็ต้องดูว่าเส้นผมที่ถูกตัดนั้นนะครับนะมันกี่เส้นจากกันวนทั้งหมดนะฮะมันกระจุกหนึ่งกระจุกหนึ่งกี่เส้นเขาก็ตัดเอาในส่วนที่ร่องรอยโดนตัดนั้นไว้เพื่ออะไรครับเพื่อหาร่องรอยเส้นผมอื่นที่ตกหล่นอยู่ไหนยังไงเอามาเปรียบเทียบว่าร่องรอยที่ตัดตัดแบบเฉียงตัดแบบตรง ตัดแบบไหนถูกไหมฮะถ้าปรากฏว่ามีเส้นผมอื่นเนี่ยมาต่อได้ในเชื่อมโยงได้มันก็เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งผมนึกบอกว่านั่นคือหลักฐานที่ตำรวจต้องเก็บไว้ผมไม่รู้ว่าตำรวจเก็บไม่เก็บนะโดยทั่วไปเป็นอย่างนี้เขาดูเส้นผมแล้วอโดนตัดเขาก็ดูร่องรอยไว้นะถ่ายรูปไว้เก็บเส้นผมไว้อะไรอย่างอื่นมีไหมเขาก็ถ่าพิสูจน์ศพศพเนี่ยตายเพราะอะไรนะถูกผมขืนไหมนะครับถูกบีบคอให้ตายไหม หมอก็ดูทุกอย่างดูเสร็จนั่นคือศพนะครับตายแล้วเพราะขาดอากาศหายใจหรือว่าขาดอะไรหรือว่าขาดนา้ําขาดอะไรตายนะครับตายแล้วเขาก็หาเราื่องออย่างอื่นว่าพยานเดื่อรมมีไหมว่าก่อนที่น้องจมพู่ไปอยู่ตรงนั้นมีคนเห็นไหมช่วงหนึ่งวันสองวันก่อนที่เจอศพมีใครเห็นบ้างเขาก็ต้องสืบแน่สืบพยานบุคคลสืบสวนนะฮะสืบสวนพยานบุคคลใคร เป็นผู้ต้องสงสัยบ้างแน่นอนครับเทคนิคการสืบสวนเนี่ยจะถามเอ้ยใครฆ่าน้องชมพู่เอ้ยใครเอาน้องชมพู่ไปทิ้งถ้าใครจะยกมือว่าผมครับไม่มีหรอกครับเขาต้องสืบแค่เทคนิคนะฮะไปถามคนข้างบ้านคนข้างเคียงถามทุกคนที่อยู่ในบ้านกกอกนะเขาก็จะสอบไปสอบไปสอบไปและเอามาประมวลกันว่าแต่ละคนให้การว่ายังไงเพราะเขาถือว่าทุกคนอยู่บริเวณที่เกิดเหตุนั้นจุดเกิดเหตุนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยนะตำรวจต้องสงสัยทุกคนนะ สงสัยพ่อแม่เด็กไหมสงสัยสงสัยตายายไม่สงสัยทุกคนเพราะเป็นหลักจิตวิทยาและเทคนิคการสืบสวนเขาก็สอบทุกคนเุกคนให้การยังไงเขาใครก็อ้างริงวันเวลาจุดเกิดเหตุเขาสอบมดสอบบดแล้วเขาก็ดูแววตาสีหน้ามุคลิกข่าทางล่องรอยทุกอย่างเขาดูหมดแล้วครับดูไม่ทั้งว่าการใช้โทรศัพท์คุณใช้ปืนไหนยังไงคุณรู้ได้ยังไงาบอกว่าตำรวจไม่ตรวจสอบการใช้สมรของคุณ วันนี้พ่อ้องจูพู้บอกว่าผมเนี่ยไปไถนาเขาถามว่าตอนที่ไถนาเอาอสศัพท์ไปด้วยไหมเอาไปด้วยครับแล้วโทรศัพท์ใช้เบอร์อะไรบอกหมดไปเบอร์ที่เบอร์ที่ใช้ทุกวันนี้ใช่ไหมใช่แล้วเขาจะเป็นต้องบอกว่าจะตรวจสอบการใช้โทรศัพท์ของพ่อ้องจูผู่ไหมเขาไม่บอกหรกครับเขาก็ไปตรวจสอบวันเวลาเกิดเหตุเนี่ยก่อนเกิดเหตุน้องพ่อ้องจูผู่บอกว่าไปไถนาพกโทรศัพท์ไปด้วยเขาก็ต้องไปดูเบ็ดการใช้โทรศัพท์ว่าวันเวลาเกิดเหตุเนี่ยพิกัดดาวเทียมหรือสัญญาการใช้โทรศัพท์ ของพอดลองจะพูดน่ะปรากฏอยู่ตรงที่นาจริงไหมเห็นไหมเขาไม่บอแล้วครับเทคนิคเนี่ยเทคนิคเขาก็ต้องซ่อนไว้อ๋อเขาตรวจสอบหมดครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่บอกเขาว่าคุณใช้โทรศัพท์เบอร์อะไรตำรวจรู้หมดใครใช้โทรศัพท์เนี่ยทุกสัญญาณเขาก็แก้งไปถามไปที่เครือข่ายโทรศัพท์ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนซึงได้สับปรทา,านขึ้นนะความถี่จากอ่าอ่อกากสทชก็ต้องเปิดเผยข้อมูล ว่าบุญถาวรเนี่ยจดทะเบียนบริษัทหมายเลขอะไรสัญญาณอะไรเขารู้หมดดังนั้นเขาก็สงสัยใครเขาตรวจสอบการใช้โทรศัพท์การโทรเข้าโทรออกหรือแม้กระทั่งว่าจุดพิกัดที่คุณอยู่นั้น,นวันเกิดเหตุอยู่ไหนเขารูหมดแล้วครับเขาจําเป็นต้องบอกพี่น้องประชาชนไม่จําเป็นเพราะเป็นความลับในสํานวนตรงนี้ถ้าใครฟังไม่เข้าใจนะจะบอกโอ้ยคดีนี้มันง่ายคดีน้องชมพู่ยากนะครับยากนะฮะ ไม่ใช่ง่ายนะคนตายทั้งคนเนี่ยเขาต้องใช้นะทีมสืบสวนนะฮะระดับจังหวัดระดับภาคและมือสืบสวนคนหนึ่งที่ผมให้คําให้ความเชี่ยวชาญและนับถือมากก็คือตอนนี้แกไม่ได้อยู่แล้วเดิมทีเป็นผู้บังคับการตํารวจสืบสวนภาคสี่นะฮะพี่ไพโร์พี่ไโพไโร์เนี่ยพลตำรวจโทรไพโรธนี่เก่งมากแต่พี่นัทพลประชุมนี่ก็ถือว่าเป็นลูกม่อเลยฮะเป็นลูกม่อภาคสี่เลย ที่คนตำรวจตีประชุมนักคนประชุมนี่ก็ถือว่าลูกม่อเลยนี่มือส่งสวนระดับระดับประเทศเหมือนกันนะฮะนี่ก็เกง่งคือจริงๆแน้วนี่เขาเขาไม่มาพูดหรอกครับการที่เขาจะจับผู้ร้าเยเขาต้องหลอกล่อให้คนร้ายเนี่ยาตายใจและเขาก็ต้องใช้เวลาในการดูพฤติกรรมคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ดักฟังโทรศัพท์คุณนะฮะคุณรู้ได้ยังไงนะฮะเขารู้ได้ยังไงว่าการที่คุณใช้โทรศัพท์โทรหาใครยังไงเนี่ย คืออย่าลืมว่าการปล่อยเวลาให้เกิดช่วงเวลาทิ้งช่วงไว้เนี่นะครับมันจะก่อให้เกิดหลักฐานเพราะว่าไม่มีใครเห็นนะครับไม่มีใครเห็นว่าตอนที่น้องชมพู่หายไปนะั้นใครอุ้มไปและไม่รู้ใครเห็นว่าใครเอาไปสันไม่มีใครเห็นว่าเอาไปทิ้งไว้แล้วก็ทำพางอะไรแต่เขาดูอย่างนี้แวดล้อมข้างเคียงว่าม,มีใครเห็นยังไงอย่าลืมนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นองราชการอย่าเพิ่งตีโพยตีพายมันจะเห็นหลักฐานในวันไหนครับวันที่ วันตรวจนัดพยานหลักฐานตำรวจเขาสอบพยานหลักฐานม่เยอะมากร,ร, ar, ารวบรวมพยานหลักฐานผมถึงบอกว่าเส้นผมนี่นะครับที่ถูกตัดไปเนี่ยเขาดูว่าถูกตัดกี่เส้นนะฮะทางนิติเวชเขาจะดูว่าถูกตัดกี่เส้นและเส้นที่ถูกตัดเขาจะเก็บไปแล้วถ้าหากว่าปรากฏว่ามีหลักฐานเส้นเส้นผมเส้นอื่นเนี่ยปรากฏาอยู่ในที่ของใครยังไงเนี่ยเขาต้องเอามาเทียบกันเส้นผมสองเส้นเนี่ยครับ มันมีเอตรงกันไหมและมันเป็นร่องรอยถูกตัดเหมือนกันไหมถ้ามันเข้ากันเนี่ยมันเป็นข้อสันนิษฐาเนเบื้องต้นว่าเส้นผมดังกล่าวน,นั้นน่าจะเป็นเส้นเดียวกันที่มาชนกันในการซีนโคตอมนี่ครับที่เมืกันตรวจลึกลงไปถึง D อถึงร่องรอยและสแสงพวกนี้มันก็สูดได้และต่างประเทศเขายอมรับประเทศไทยเอาเรื่องเอาเครื่องมือตัวนี้มาใช้นานแล้วเขาไม่ต้องบอกหรอกครับว่าพี่น้องครับตอนนี้ตำรวจมีเครื่องมือดีเขาไม่บอก นะครับเขาจะปิดเป็นความลับความลับมันจะเปิดเผยในวันที่สั่งฟ้องและอายการก็จะมันต้องดูว่าอันไหนมันสําคัญในกร้ี่สูตรความผิดในข้อหาภาคนะภาคผู้เยาว์ในข้อหาทอดทิ้งเด็กในข้อหา,อาต้นเล็สุพอํพทางุพเขาไม่ดูฮะอายการก็มีหน้าที่การตั้งข้อกล่าวหาของตํารวจเนี่ยมันชัดเจนไหมแต่ถ้าหากอายการเห็นว่าก,การตั้งข้อกล่าวหาของตํารวจเนี่ย มันไม่เพียงพอแก่การรับฟังนะฮะเขาก็ต้องบอกให้ว่าเอ้ยคุณไปสอบสวนใหม่นะหลฐานไม่พอฟ้องเขาจะบอกเลยครับให้การจะชี้เลยนะครับเละหนํำซัตถาหากว่าเกตนาและหลักฐานเพียงพอแก่การรับฟังนะฮะร,รับฟังได้ว่าใช่ตัวตนคนที่ถูกกล่าวหาแน่นอนและมีเกตนาทําให้เด็กตายไหมถ้ามีเกตนาตรงเนี้ยมันนําไปสู่การแก้ข้อหาเพิ่มเติมได้นะฮะ แทนอายการจะเป็นคนชี้ว่าข้อกล่าวหาที่ตัวตั้งมานั้นมันผิดหรือว่าถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องนะและมีเกตนาะประสงค์ต่อผลย่อมเล็งเห็นผลที่เกิดขึ้นการปล่อยเด็กไว้ในป่าคนเดียวนะแล้วดูเด็กยังไม่ตายเนี่ยนะประสงค์ต่อผลย่อมเล็งเห็นผลไหมประสงค์คือผลคืออะไรคือให้เด็กตายย่อมเล็งเห็นผลไหมถ้าหากปล่อยเด็กไว้คนเดียว เด็กตายได้ไหมตายได้หนึ่งขาดน้าอ้าวมันก็เป็นการใช้กุบานเป็นเทคนิคในการให้ถึงแก่ความตายก็มีเกิยรติใจห้เด็กตายเพื่อถึงกิตนาค่าเช่นเดียวกันเพื่อตอนนี้เชื่อมโยงถึงไม่ถึงยังไงคือต้องอยู่ที่อุปการผมบอกว่าการตั้งข้อกล่าวหาของตารวจเนี่ยเขาก็ดูดีแล้วเขาวิเคราะห์แล้วลวันนั้นผบตรก็อบอกว่าโอเคเป็นอย่างงี้นีนะครับแน่นอนคดาไม่มีหลักฐานเพียงพอแก่กัารรับฟังนะที่กฎหมายใช้คําว่ามีหลักฐานตามสมควร บุคคลใดหน้าจะได้กระทำความผิดเขาไม่ออกหมายจับหรอกครับออกหมายจับไปเนี่ยฮะถ้าหลักฐานไม่พอรับฟังได้หลักฐานอ่อนเนี่ยผู้ต้องหาฟ้องกลับได้นะครับฟ้องกับสตชได้นะครับสามารถฟ้องกับดําเนินคดีคนกล่าวหาคนเบิกความต่อสารได้นะครับมีหลายคาดีนะครับตํารวจถูกฟอก้องถูกร้องดังนั้นตํารวจที่ทําสํานวนเนี่ยต้องพึงระวังถ้าหากเขามีหลักฐานเพียงพอในการรับฟังเนี่ยเขาไม่กล้าขอออกหมายจับนะ ตนะ่ถ้าออกหมายจับไปหลักฐานไม่เพียงพอเอาแค่ความเชื่อส่วนตัวหลักฐานเชื่อมโยงไม่ถึงไปขอออกหมายจับคนใดคนหนึ่งเนี่ยถ้าหากเขาสู้คดีมายกฟ้องนะโดยที่สารบอกว่าพยานหลักฐานโจทย์ไม่เพียงพอแก่การรับฟังและไม่มีพยานประจักษ์พยานยืนยันว่านะผู้ตายเนี่ยถูกตัวผู้จำเลยเนี่ยทำให้ตายถูกตัวจำเลยพาไปถูกตัวถูกตัวจำเลยเอาไปทอดทิ้งและอำพรางศพดังนั้น ถึงยกฟ้องไม่เห่สงสัยเลยนะวินข้อวินาดฐานของฝ่ายโจทก์อย่างเดียวเนี่ยโจทก์โดนเต็มๆจำเลยถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดนะถูกใสุ่ญแจมือนะถูกประจานถูกดา่าเขาพิสิทธิ์เล้นคืนนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์นะครับไปกล่าวหาเขาเรียๆร้อยไม่ได้นะเดี๋ยวต้องเตรียมเงินด้วยนะใ้รเะเป็นขบวา,า,าสีพวกเราเนี่ยครับเพราะว่าตำรวจเนี่ยทำงานในรูปแบบของ องค์กรวิธีบุคคลนะฮะมีฐาหนะเป็นวิธีบุคคลนะฮะตามกฎหมายสักหนวดแห่งชาติต้องถูกฟ้องกระทรวงการคลังถูกถูกฟ้องหมดนะครับละเมิดนะฮะเป็นละเมิดนะฮะและก็ส่วนอาญาเนี่ยก็ต้องกลับไปดูอีกว่าในชั้นพิจารณาเนี่ยมันมีหลักฐานเพียงพอมั่นเหมาะไหมอยู่ดีไปกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นคนร้ายเนี่ยซวยเลยนะครับเห็นไหมฮะดังนั้นกฎหมายก็คุ้มครองทั้งฝ่ายกล่าวหาและคุ้มครองทั้งฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา ดังนั้นเราก็ต้องรับฟังอย่างมีเหตุมีผลอยู่ดีๆตำรวจจะบอกว่าจะออกมาจับทนายบุญถาวรน,นะเออมันกวนตีนนะพูดไร้สดเนี่ยกวนตีนข้องแค่พูดกวนตีนมาจับผมได้ไงผมไม่ผิดใช่ไหมออกมาจับผมด้ลอยไม่ได้นะมันต้องมีความผิดเหมือนกันครับวันนี้เนี่ยคุณอยู่ดีๆออกมาจับลุงพลเนี่ยถ้าลุงพลไม่ผิดเนี่ยเอาคืนหนักเลยนะครับฟ้องเจ้าของสำนวนร้อยเวรสอบสวนและคนที่ออกมาให้ความเห็น ได้คนาาประดาเกฟ้องได้หมดนะดังนั้นเราก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายว่าตารวจนี่เขาก็มีหลักฐานตามสมควรนะครับว่าบุคคลใดน่าจะได้กระทําความผิดอาญาเขาก็ออกหมายจับถ้าเขามีหลักฐานเด็ดเนี่ยเขาคงคงคงไม่ออกหมายจับนะครับไม่ขอออกหมายจับสารก็ไม่ได้งงนะสารจะเป็นสารได้นี่นะครับต้องสอบนะจบนิติศาสตร์ต้องจบเนตนะต้องมีความเชี่ยวชาญด้านคดี กนะ็ต้องพิจารณาพยานหลักฐานว่าโอเคเนี่ยเขามาเนี่ยยื่นคำขอออกหมายจับเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรบ้างที่จะพอฟังว่าเขามีความผิดนะเขาหาพาคข็หาเอจริงเด็กก็หาอำพางศพสายต้องตรวจดูครับเบื้องต้นก่อนนะคุณมีหลักฐานหนก็สนอเห้เขาไปนะก็ศาลก็พิจารณาโอเคบุคคลดังกล่าวที่ขอออกหมายจับน่าจะได้กระทําความผิดกฎหมายใช้คําว่าน่าจะได้กระทําความผิดนะครับ กฎหมายมันได้บอกว่าไอ้นั่นอ่ะผิด,ดแน่ๆไม่อย่างนั้นนะครับอย่าไปเข้าใจหลักผิดนะครับถ้าเข้าใจหลักผิดนี่มันไม่ได้เลยนะคือกฎหมายคําว่ามีหลักฐานตามสมควรบุคคลดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาน่าจะได้กระทําความผิดอาญาใช่ไหมตามสมควรนี่ไม่ใช่ว่ามีมันหมอโอ้เห็นบันแทงเห็นมันปาดคอไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขารวบรวมได้ตามสมควรที่ตำรวจหาได้ตามสมควรนั่นแหละครับ แต่ศาลก็ต้องดูด้วยตาสองคนของคุณนี่มันเชื่อถือได้บ้ากน้อยเพียงใดน,นะฮะนี่แหละคือหลักการที่เขารวบรวมหลักฐานหนึ่งปีเต็มปีเศษๆเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสาคัญมันไม่ใช่เนื้อหาสาระสําคัญในการที่จะบอกว่าคดีนี้รอดไม่รอดคดีนี้รอดไม่รอดอยู่ที่พยานหลักฐานฝ่ายกล่าวหาคุณมีหลักฐานเพียงพอไหมว่าลุงพลเนี่ยนะอุ้มน้องชมพู่ไปจริงไใบบนขัวหินหลักห,นหินเหล็กไฟแล้วก็ ให้น้อง็ผู้ตายตายแล้วคุณก็ไปอำพางศพมีหลักฐานเพียงพอไหมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เป็นสําคัญนะครับนี่คือหลักหลักแกนแท้ของคดีเลยไอ้เงื่อนเวลาไม่เป็นไรครับแต่ที่ปล่อยเวลาเนิ่นนานนั้นมันจะเป็นเทคนิคของตํารวจที่จะแสดงหาหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่เห็นไหมอันนี้สําคัญนะบางทีคนเราเนี่ยนะครับมันก็เป็นกรณีที่ต้องดูว่าเขาปล่อยปล่อยให้เวลาเนื่นนาน มันก็จะปรากฏหลักฐานมันก็เป็นไม่ได้หมดนะครับอันนี้เราก็อย่าไปหลงประเด็นนักศึกษานักเรียนนันกกฎหมายนะครับถ้าฟังลุงบุญขาววรพูดอยู่ให้เข้าใจหลักถ้าเราไม่เข้าใจหลักเนี่ยพังเลยนะครับผมคิดเราไปใหญ่เลยนะก็ออกมาเล่ามาฟังว่าการที่ตํารวจสืบสวนใช้เวลาเป็นหนึ่งปีนั้นไม่ใช่เงื่อนเวลาที่มีเหตุรุนหน้าสงสัยประการสําคัญหลักสําคัญในการที่จะเอาผิด ผู้ต้องหาหรือคนที่ถูกกล่าวหาได้นั่นคือวัตถุพยานได้หลักฐานหลักฐานเอาผิดก็มีหนึ่งพยานบุคคลนะวะัตถนะุพยานะนะครับพยานวัตถุนะพยานวัตถุมีอะไรบ้างละ่ะที่เป็นหลักฐานที่สาคัญที่จะบอกว่าตัวผู้ต้องหาน,นั้นน่าจะได้ทําความผิดนี่คือสําคัญนะครับทุกอย่างนี้นิติวิทยาศาสตร์ก็สามารถเอามาลงโทษจําเลยได้ไม่จำเป็นต้องมีพยานบุคคลยืนยันอย่างเดียวนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังว่า าการที่คนออกมาเสวยนามาพูดยนไปยนกันมาทําหลักฐานเป็นปีนะครับนะบทำไมไม่ออกหมายจับที่ชัดก็หลักฐานมันยังไม่เพียงพอจะออกหมายจับได้ยังไงอ่ะดังนั้นเขาก็ต้องรอให้จนหลักฐานมันเพียงพอแกการรับฟังและมีหลักฐานนะตามสมควรว่าบุคคลดังกล่าวที่ถูกกล่าวหาน,น่าจะได้กระทําความผิดเขาก็ต้องรัวไม่ห้ครบ,รอ,บองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายก่อนเมื่อครบแล้วเขาก็ยื่นกอก แต่ว่ามีความผิดทุกคกดีเราได้ให้คนไปทำของลุงพลด้วยแต่หลกัหลกๆที่ผมพูดวันนี้คือเงื่อนเวลาไม่ใช่ประเด็นในการพิสูจน์ความผิดของตัวผู้ถูกกล่าวหาแต่พยานหลักฐานต่างหากที่สําคัญนะครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยใครฟังแล้วเห็นประโยชน์ก็แชกไปแต่ถ้าหากเห็นว่าไม่ถูกต้องก็รองหาหลักฐานหรือหลักวิชาการมาหักล้างผมว่าผมพูดไม่จริงไม่ถูกต้องนะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจยุดความคิด อย่าจนความคิดคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้คิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีวิานทางคนดีแล้วาการรับฟังเห็นแด้ผลฟังข่าวที่ตามข่าวก็ต้องมีเห็นมีผลอย่าไปงมงา,ายอย่าไปเชื่ออย่าไปหลงประเด็นและก็วุ่นจนเกินไปต่อเย็นก็ออกลัางกายนะครับทําร่างกายให้แข็งแรงเราก็มีความสุขแล้วพี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาติในฐานะนักกฎหมายทานายความและในฐานะผู้โชวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนสนวันนี้สวัสดีครับ